อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนในการใส่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องนั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกเวลาเราล้างฟิลเตอร์หรือทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ สองด้านเลยนะฮะก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ ให้ทำการง้างเหล็กทั้งสองข้างออกมาหน่อยนะครับ มันจะ ตึงๆค่อยๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าถ้าแรงอาจจะเกิดการเสียหายได้ นะครับ ค่อยๆทำนะฮะ ปึ๊บ ค่อย ใจเย็นๆนะฮะ โอเค แล้วเวลาลงล็อกนะฮะให้เราสังเกตคือมันจะตรงอยู่บริเวณหูนี้พอดีนะครับ มันก็จะลงล็อก โอเค ก็อาตะกี้ใช้ไขควงไปแล้ว อันนี้ผมจะสาธิตในการใช้ สว่านนะครับ ในการใส่เข้าไปจะเป็นหัวอย่างนี้ หัวสกรูหัวแฉกนะครับโอเค ก็ยิงเข้าไปเลย เอาแค่ตึงๆพอนะครับ ไม่ต้อง แน่นมาก อาจจะเกิดการเสียหายได้ พอใส่แล้วก็จะเกิดความ แน่นหนานะครับเขย่าก็ไม่กระดิกเลย นะฮะโอเค ก็ ต่อไปคือการใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ ให้ใส่จะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ ใส่จากด้านล่างก่อนจะได้ง่ายต่อการ ใส่นะครับ แล้วก็ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ดูขอบนะครับ ให้ตรงกับเครื่องนะครับว่ามันล้ำมันเลยหรือเปล่านะ โอเค เสร็จแล้วก็เอา สกรูนะครับ ใส่กลับไปที่เดิมนะฮะ อย่างนี้เลยใส่กลับไปที่เดิม